ครับผม
สวัสดีครับน้องเพ่
นี่ครับ
แนะนำตัวแนะนำซุ้มหน่อย
ครับผมก๊อตครับซุ้มหาดทรายมูลครับซุ้มหาดทรายมูลทีม
จากจังหวัด
อำนาจเจริญครับ
อำนาจเจริญบุกขอนแก่นวันนี้
ครับผม
ตัวดีแน่นอน
ใช่ครับ
ชื่ออะไรครับ
เจ้ารถถังครับ
เจ้ารถถังสายพันธุ์อะไรพม่าหรือเชิง
พม่าครับมาชนพม่า
พม่าวันนี้มาชนมานะ
ครับผม
หนึ่งจุดหนึ่ง เอ็ม วันนี้รองคู่เอก
ใช่ครับ ใช่ครับ
เป็นไงตัวนี้ลูกฟักหรือนำเข้ามา
นำเข้ามาครับ
นำเข้ามาสายดังไหม
ครับผม เป็นลูกนครหลวงครับของโอเซยัน
โอ้ของชายัน
ครับผม
สายแม่ล่ะ
เยียเขียวเทาประทัดแตกครับ
โอ้เรียกว่าสายดีทั้งสายพ่อสายแม่เลย
ครับผม
ตัวนี้ประทัดแตกไหม
ครับ ครับผม
ตัวนี้
พอมั่นใจในแข้งอยู่ครับ
ใช้ได้เลยนะ กี่ไฟกี่ไฟปั้นมา
สี่ไฟแรกอันเดียวหมดครับ
สี่ไฟแรกอันเดียวหมดเจ้ารถถังเนี่ย
ครับผม ใช่ครับ แล้วไฟล่าสุดสี่แสนสี่
โอ้
เลิกสามยกเป็นตัวดีครับป่าหน้าไม่ทัน
ขนสองเหรอ
ไก่หนุ่มครับสิบ
ไก่อ๋อไก่ยังหนุ่มอยู่
สิบสามเดือน
สิบสามเดือน
ครับผม
อ๋อไฟหลังเนี่ยเป็นต่อตลอด
ครับผม
ไฟไฟแสน
ครับผม
เท่ากับชนมาห้าไฟ
ครับ
ชนะสี่ยกหนึ่ง
ครับผม
ไฟนี้ไฟที่หก
ครับผม
ขึ้นชิงล้านเลย
ครับ
เป็นไงเขาเตะเนินเตะเป้าไฟนี้ดีกว่าทุกไฟไหม
ดีกว่าลูกไฟครับ
ตัวนี้มีความพิเศษอย่างไงเชิงชนประมาณไหนบอกได้ไหม
เป็น ค้างได้งอนได้ครับ
โอ้ได้หมด
ครับผม
ครบเครื่อง
ครับผม
คือ นอกจากบนได้ล่างได้แล้วเบอร์แข้งนี่ครับ
ครับ ก็มั่นใจอยู่ครับเบอร์แข้งก็มั่นใจอยู่ครับ
มั่นใจเลย ถ้าได้ช่องตีนี่มองดูไม่นาน
มองดูไม่นานครับ
นะครับ
เพราะว่าที่ผ่านมาสีไฟแรกก็อันเดียวหมดครับ
แล้ววันเปรียบเราได้อะไรเสียอะไรวันนี้พม่าชนพม่า
ถ้าตามสายตาผมน่าจะได้ลอยครับแต่เสียบึกครับเสียเสียความหนาครับ
เสียความหนานิดนึงแต่เราได้ช่วง
ครับผม ครับผม
ดีกว่า
ใช่ครับ
ตามสไตล์พม่าผมว่าเรามองว่าดีกว่า
ครับผม ครับ
นะครับวันนี้ฝากอะไรกับ เอฟ ซี หน่อย
ก็ เป็นกำลังใจให้หาดทรายมูลทีมด้วยครับ
หาดทรายมูลทีมนะครับวันนี้จะเอาถ้วยกับ
ครับผม ครับกลับอำนาจเจริญแน่นอนครับ
อำนาจเจริญให้ได้นะวันนี้มันมานี่นะครับขอบคุณครับผมครับ
ครับผมครับ
ฝากเชียร์ด้วยนะครับ
ครับผม
หาดทรายมูลทีม สังกัดเดี่ยวอำมหิตนะครับ
เดี๋ยวเอามาครับผม
อำนาจเจริญนะแต่อำนาจเจริญฝากเชียร์เจ้ารถถังด้วยแล้วก็ทีมงานหาดทรายมูลทีมนะครับ